สวัสดีครับ โจทย์พร้อมเฉลย เซเว่น อีเลฟเว่น ในคลิปนี้แนะนำการพิสูจน์ สี่ หาร สิบเอ็ด กำลัง n ลบ เจ็ด กำลัง n ลงตัวทุกค่า n นะโดยใช้การกระจายทวินาม หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็ใช้รากพหุนาม ทบทวนการกระจายทวินามนิดหนึ่งนะ a บวก b กำลังหนึ่งเท่ากับ a บวก b a บวก b กำลังสองก็ a กำลังสองบวกสองเนี่ย ab หรือ ba เหมือนกันนะ บวก b กำลังสอง a บวก b กำลังสามเนี่ย a บวก b กำลังสี่กระจายทวินามนะ a บวก b กำลัง n นะ n เลือกศูนย์ a กำลัง n b กำลังศูนย์บวก n เลือกหนึ่ง a กำลัง n ลบหนึ่ง b กำลังหนึ่งนะ n เลือก r ก็สูตรเป็นตัวนี้ n factorial หารด้วย r factorial คูณ n ลบ r factorial นะกระจายหรือเนี่ยเขียนในรูปแบบซิกมานะซิกมา r ตั้งแต่ศูนย์ถึง n n เลือก r a กำลัง n ลบ r b กำลัง r หรือจะแทนค่า n เลือก r เป็นตัวนี้ก็ได้ n factorial r factorial คูณ n ลบ r factorial นะสนใจการกระจายทวินามก็ไปดูคลิปหมายเลข สองร้อยห้าสิบห้า สิบเอ็ด กำลัง n นะลบเจ็ดกำลัง n สิบเอ็ด เราก็มองเป็น เจ็ดบวกสี่กำลัง n a คือ เจ็ด b คือ สี่ แล้วก็ใช้สูตรการกระจายทวินามเนี่ยตอนนี้เริ่มต้นที่ศูนย์นะพอเริ่มต้นที่หนึ่งก็แปลว่าแยกตัวนี้มาหนึ่งตัวพจน์นี้หายไปละหักล้างกันไปละนะตอนนี้เนี่ย r มาเริ่มตั้งแต่หนึ่งนะเราก็สามารถดึงตัวร่วมออกมาได้หนึ่งตัวคือเลขสี่นะเพราะฉะนั้น สิบเอ็ด กำลัง n ลบเจ็ดกำลัง n เท่ากับจำนวนเต็ม คูณเลขสี่ก็แปลว่า สี่ หาร สิบเอ็ด กำลัง n ลบเจ็ดกำลัง n ลงตัววิธีที่สองเนี่ยใช้คำว่าลากพหุนาม แล้วก็ให้ px เป็นพหุนามนะ x กำลัง n ลบเจ็ดกำลัง n พี เจ็ด นะเจ็ดกำลัง n ลบเจ็ดกำลัง n เท่ากับศูนย์ก็แปลว่า x ลบเจ็ดเป็นตัวประกอบของ x กำลัง n ลบเจ็ดกำลัง n นะ x ลบเจ็ดก็ต้องหาร px ลงตัว แทนค่า x เป็น สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดลบเจ็ดนะหารนะ พี สิบเอ็ด ลงตัว ก็แปลว่า สี่ หาร สิบเอ็ดกำลัง n ลบเจ็ดกำลัง n ลงตัว นะโจทย์ปัญหาพร้อมเฉลยนะ เซเว่น อีเลฟเว่น ในคลิปนี้ก็แนะนำการพิสูจน์ให้เห็น สอง ลักษณะนะ เอาละนะสนใจแนวคิด ในลักษณะนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป โจทย์พร้อมเฉลย เซเว่น อีเลฟเว่น สวัสดีครับ